10 ธุรกิจดาวรุ่งน่าลงทุนปี 2564 ธุรกิจหมวดอาหาร เครื่องดื่ม งานบริการ สุขภาพความงาม และธุรกิจทำเงิน 24 ชั่วโมง ยังคงมาแรงน่าลงทุนอย่างต่อเนื่อง วันนี้ SME สร้างอาชีพได้รวบรวมและคัดสรร 10 ธุรกิจน่าลงทุน ที่มีงบการลงทุนเริ่มต้นที่หลักพัน บริษัทมีความมั่นคง และมีการทำการตลาดต่อเนื่อง วิเคราะห์แล้วสามารถสร้างโอกาสรวยให้แก่ผู้ลงทุนได้จริง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลก ทำให้มีผู้ตกงาน ว่างงาน ธุรกิจหลายธุรกิจเริ่มชะลอตัวถึงขั้นหยุดชะงัก และพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลง สู่ชีวิตวิถีใหม่ New Normal หลายคนที่เคยคิดว่าอยู่ใน comfort zone จะปลอดภัยที่สุด วันนี้อาจจะต้องคิดใหม่ เริ่มขยับขยาย มองหาอาชีพที่ 2 อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ หรือคิดสร้างธุรกิจใหม่ที่ตอบสนองพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคนี้ ถ้าคุณเป็นอีกคนที่กำลังมองหาธุรกิจน่าลงทุนประจำปี 2564 ก็ตาม SME สร้างอาชีพมาเลือกกันได้เลยค่ะ 1. โทโรฟรายแฟรนไชส์เฟรนช์ฟรายยาวอันดับหนึ่งของไทย หอมหวานอร่อยของมันฝรั่งแท้ ผ่านการปรุงที่พิถีพิถันทอดใหม่ทุกออเดอร์ โทโรฟรายเป็นหนึ่งใน 16 แบรนด์ธุรกิจอาหารที่ผ่านการรับรองมาตรฐานแฟรนไชส์ระดับประเทศ ประจำปี 2563 จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ และถูกจัดให้เป็นธุรกิจน่าลงทุนและเติบโตดีเด่นประจำปี 2563 ด้วยวัตถุดิบที่พิถีพิถันคัดสรรแหล่งปลูกมันฝรั่งที่ดี และใหญ่ที่สุดจากเมืองไอดาโฮ สหรัฐอเมริกา ผ่านกระบวนการผลิตพิเศษส่งตรงมายังครัวของโทโรฟรายทอดใหม่ทุกออเดอร์ที่มีการสั่งทำให้ได้เฟรนช์ฟรายกรอบนอกนุ่มใน มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวและมีรสหวานนิดๆจากมันฝรั่งแท้ 100% โทโรฟรายยืนหนึ่งจากกลิ่นของเฟรนช์ฟรายหอมละมุน สีเหลืองสวยงาม เมื่อลองทานจะได้รสสัมผัสที่แตกต่างจากเฟรนช์ฟรายทั่วไป อร่อยไม่เหมือนใคร ทานคู่กับซอสพริกและมะเขือเทศ ส่วนใหญ่ลูกค้านิยมทานคู่กับชีส dip นอกจากนี้ยังมี dip ให้เลือกหลายรสไม่ต่ำกว่า 7 รสชาติ สามารถเลือกผสมชีสได้ถึง 3 รสชาติแบบไม่จำเจ ยิ่งทานตอนร้อนๆฟินขั้นสุดทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำบ่อยมาก จนขึ้นเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในไทยอย่างไม่ต้องสงสัย และกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าอร่อยที่สุดในเอเชีย แพ็กเกจแฟรนไชส์มีทั้งหมด 3 แพ็กเกจให้เลือกลงทุน ราคาเริ่มต้นที่ 99,000 บาท ถึง 154,000 บาท ทุกแพ็กเกจมีวัตถุดิบและอุปกรณ์ครบชุดพร้อมขาย 39 รายการ พร้อมแพ็กเกจทำการตลาดโดยยิงโฆษณาบนเพจหลักของโชโรไฟเป็นเวลา 1-3 เดือน ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เลือกลงทุน ลงทุนกับโชโรไฟวันนี้แฟรนไชส์ใหม่รับสิทธิพิเศษดังนี้ 1. ลดราคาทั้งชุดรวม 17.5% หรือประมาณ 21,000 บาท 2. สามารถใช้ชื่อโชโรไฟธีมร้านและรูปทุกอย่างในเพจ กล่องบรรจุและชีทชนิดเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกัน 3. สามารถซื้อสินค้าจากโชโรไฟลด 5-10% ตลอดการเป็นแฟรนไชส์ 4. ได้โปรโมทแนะนำร้านประจำจังหวัดของคุณบนหน้าเพจโทโรไฟ 5. ได้สิทธิพิเศษจำกัดเพียง 2 สิทธิ์ต่อ 1 จังหวัด เป็นเวลา 12 เดือน หลังจากนั้นทางโชโรไฟจะติดต่อหาท่านหากมีท่านอื่น สนใจแฟรนไชส์ในจังหวัดของท่าน อาจจะให้ท่านเป็นตัวแทนกระจายสินค้าให้ต่อไป ด่วนจำกัดแฟรนไชส์จังหวัดละ 2 สิทธิ์ ยกเว้นกรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียง ถ้าหากเป็นทำเลในห้างใหญ่ๆ จะพิจารณาเป็นพิเศษ สนใจแฟรนไชส์โทโรไฟสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 0957243726 และ 0926734488 Line ID @torofries Facebook Torofry French Fry ยาว www.torofry.com 2. บอกต่อคาเฟ่ บอกต่อคาเฟ่ร้านชานมไข่มุกที่มีหลากหลายเมนูให้ลูกค้าได้เลือกชิม เช่นชาไทยนมบอกต่อ ชาเขียวนมบอกต่อ ชาไต้หวันบอกต่อ และเมนูอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งแต่ละเมนูมีจุดเด่นของตัวเอง ราคาเพียงแก้วละ 25 บาท และแก้วเล็กราคา 20 บาทให้เลือกดื่มอีกด้วย บอกต่อคาเฟ่เปิดบริการมาแล้ว 7 ปี สะสมประสบการณ์ทางด้านชามานาน จนวันนี้มีความพร้อมขยายธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์ในระยะเวลาเพียง 4 เดือน เปิดร้านสาขาถึง 10 สาขา และมีแนวโน้มที่จะเปิดต่ออีกเรื่อยๆ ส่วนระยะเวลาคืนทุน 3-4 เดือน กำไรต่อแก้วเฉลี่ยที่ 50% สูตรชานมบอกต่อไข่มุกและเมนูอื่นๆกว่า 50 รายการ ฝึกลองเรียนรู้วิธีการเปิดร้านขายชานมไข่มุก ให้ลูกค้าทั่วไปได้ลองชิม สูตรต้นตำรับชานมบอกต่อของแท้ ซึ่งใบชาของเราอบโดยกรรมวิธีธรรมชาติ ไม่ผ่านกระบวนการทางเคมี ไม่แต่งสีและกลิ่น เรามั่นใจในรสชาติและความหอมของชาเราทุกตัว และในราคาที่ลูกค้าที่จะซื้อแฟรนไชส์จับต้องได้ ส่วนวัตถุดิบชาทุกตัวของบอกต่อคาเฟ่มีมาตรฐานการรับรองจากอย.และแฟรนไชส์ของบอกต่อคาเฟ่ แพ็กเกจแฟรนไชส์มี 3 แพ็กเกจ 1. ค่าแฟรนไชส์ 39,000 บาท ไม่มีซุ้ม ไม่มี kiosk 2. ค่าแฟรนไชส์ 59,000 บาท มีชุด kiosk 3. ค่าแฟรนไชส์ 79,000 บาท มีชุดซุ้ม ทุกชุดแถมฟรี อุปกรณ์เปิดร้าน บริการสอนสูตรฟรีถึงร้านลูกค้าที่ซื้อแฟรนไชส์ทุกท่าน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 086-072-6218 และ 081-851-9958 Line ID PORCHBABY Facebook บอกต่อคาเฟ่ 3. โอปป้า ไก่กรอบซอสเกาหลี รสชาติจัดจ้านกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษถึง 4 รสชาติ แฟรนไชส์ร้านไก่ทอดกรอบสไตล์เกาหลี ราคาเริ่มต้นเพียง 10 บาท ที่มีซอสให้ลูกค้าเลือก 4 ซอส ซอสเกาหลี ซอสโชกุน ซอสกระเทียม ซอสหวาน ด้วยราคาไม่แพงบวกกับมีซอสหลากหลาย ตอบโจทย์ลูกค้าทุกวัย ทำให้วันนี้เปิดดำเนินกิจการเพียง 2 ปี ขยายสาขาแฟรนไชส์ไปแล้ว 50 สาขา โอปป้าไก่กรอบซอสเกาหลี มีเมนูเช่น เนื้อล้วน ปีกบน ปีกกลาง ปีกเต็ม น่องไก่ เนื้อสะโพก และเมนูข้าวหน้าไก่กรอบ ข้าวยำไก่แซ่บ ข้าวยำไก่กรอบซอสเกาหลี ซึ่งเป็นเมนูที่กินได้ทุกเพศ ทุกวัย มีความง่าย สะดวก รสชาติถูกปาก ทางร้านได้พัฒนาสูตรซอสคลุกไก่ ให้เข้ากับทุกกลุ่มลูกค้า ซึ่งเป็นเมนูที่ถูกอกถูกใจหลาย ๆ ท่านกันเลยทีเดียว รูปแบบแฟรนไชส์มี 3 แพ็กเกจให้เลือกลงทุน 1. ไซส์ S ราคา 19,000 บาท จะได้รับเคาน์เตอร์ขนาด 1 เมตร 20 ป้าย อุปกรณ์ วัตถุดิบ 2. ไซส์ M ราคา 29,000 บาท จะได้รับ kiosk ขนาด 1 เมตร 50 ป้าย อุปกรณ์ วัตถุดิบ 3. ไซส์ L ราคา 39,000 บาท จะได้รับซุ้มขนาด 2 เมตร 40 ป้าย อุปกรณ์ วัตถุดิบ โอปป้า แฟรนไชส์ที่ลงทุนครั้งเดียวจบ ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี คืนทุนเร็วกำไรมากกว่า 50% สอนจริงที่สาขาใหญ่หรือวิดีโอสอนทำ แฟรนไชส์โอปป้าไก่กรอบซอสเกาหลี ลงทุนน้อย คืนทุนเร็ว ระยะเวลาคืนทุน 1-2 เดือน หากเปิดในเขตชุมชน ใกล้โรงเรียน ใกล้ออฟฟิศ จะเว้นระยะห่างแต่ละสาขาไม่ต่ำกว่า 5 กิโลเมตร สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลโทร 098-014-6994 Line ID 0980146994 Facebook ไก่ทอดโอปป้า 4. Violet Bra Violet Bra ศูนย์รวมชุดชั้นในแฟชั่น ชุดว่ายน้ำ สปอร์ตบรา ไร้ขอบ ไร้โครง นำเข้าจากโรงงานโดยตรง พร้อมให้คุณตั้งต้นอาชีพในงบลงทุนเพียง 4,999 บาท ด้วยประสบการณ์ตรงที่เคยเป็นแม่ค้าขายปลีกตามตลาดนัด จนวันนี้ คุณแหม่มสุดารัตน์สิงหกุล ต่อยอดนำเข้าสินค้าตรงจากโรงงานผู้ผลิต จึงทำให้คุณแหม่มมีความรู้และประสบการณ์พร้อมที่จะถ่ายทอดเป็นที่ปรึกษา ให้คำแนะนำผู้ที่ต้องการทำธุรกิจเปิดหน้าร้าน ขายส่ง ขายปลีก หรือจะเปิดร้านแบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ยินดีพร้อมให้คำแนะนำจุดเด่น สินค้าทุกๆตัว Violet Bra คัดสรรออกแบบมาอย่างดีเยี่ยม เป็นสินค้าเน้นไปทางสุขภาพ ไร้โครง ไม่ทำให้เป็นรอยกดทับ รอยแดง เก็บกระชับด้านข้าง ใส่สบาย ระบายอากาศได้ดี ขายส่งในราคาถูก ทำให้ผู้ที่สั่งสินค้าไปขายต่อมีกำไรงาม แพ็กเกจการลงทุน รูปแบบการลงทุนกับ Violet Bra เซ็ตตั้งต้น งบลงทุน 4,999 บาท จะได้รับเสื้อชั้นใน 60 ตัว สปอร์ตบรา 12 ตัว กางเกงในไร้ขอบ 36 ตัว ไม้แขวน 60 ชิ้น แต่ไม่รวมอุปกรณ์ในการตั้งร้าน หรือหากต้องการซื้อแบบยกกระสอบก็จะได้ราคาถูกลงไปอีก สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 094-474-4964 Line ID @violetbra เว็บไซต์ www.violetbra.com Facebook ร้าน Violet Bra ขายส่งชุดชั้นในกางเกงในนำเข้าโรงงาน 5. ต่อเนื้อย่าง ต้นตำรับโคขุนย่างรสเด็ดลงทุนง่ายกำไรดี ไม่มีค่าแฟรนไชส์อุปกรณ์พร้อมขายลงทุนเริ่มต้นเพียง 3,000 บาท ต่อเนื้อย่างแบรนด์เนื้อโคขุนย่างเสียบไม้อันดับหนึ่งของไทย เป็นธุรกิจขายง่ายกำไรดี สร้างงานสร้างอาชีพมาแล้วกว่า 400 สาขาทั่วประเทศ ด้วยรสชาติที่เด็ดอร่อยไม่เหนียวไม่ต้องมีน้ำจิ้มทำให้มีกำไร 40-60% ต่อไม้ เนื้อโคขุนย่างรสเด็ดต่อเนื้อย่าง มีหลายรสชาติให้เลือก เช่นรสซอสพริกเกาหลี ใช้เนื้อโคขุนเกรดพรีเมียมหมักด้วยซอสพริกเกาหลีสูตรพิเศษ หรือซอสตอสหอมพริกกระเทียมรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน สูตรต้นตำรับสูตรพริกไทยดำ ไม่เหนียวอร่อยโดยไม่ต้องมีน้ำจิ้ม จุดเด่นคือผู้ขายไม่ต้องเสียบไม้เอง แค่ยืนย่างแล้วนับเงิน ฟรีไม่มีค่าแฟรนไชส์หรือค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายและสาขากว่า 400 แห่งทั่วประเทศ ขายง่ายลงทุนน้อย เก็บรักษาง่าย พร้อมสอนวิธีการย่าง เทคนิคการจัดหน้าร้าน และแนะนำวิธีการเลือกทำเลขายดีให้ฟรี งบการลงทุนมี 3 ชุดดังนี้ 1 ชุดทดลองขายราคา 3,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคือ เนื้อโคขุนติดมันจำนวน 500 ไม้ ไวนิลขนาด 100 x 80 เซนติเมตร สติกเกอร์ติดป้ายตั้งโต๊ะ 2 ชุดขายจริงราคา 6,000 บาท สิ่งที่จะได้รับดังนี้ 1. เนื้อโคขุนติดมันพร้อมขายจำนวน 1,000 ไม้ 2. ป้ายไวนิลต่อเนื้อย่างขนาด 180 x 100 เซนติเมตรจำนวน 1 ผืน 3. ป้ายไวนิลต่อเนื้อย่างขนาด 180 x 30 เซนติเมตรจำนวน 1 ผืน 4. ป้ายธงญี่ปุ่น 2 ด้านขนาด 50 x 130 เซนติเมตรจำนวน 1 ผืน 5. สติกเกอร์ติดป้ายตั้งโต๊ะจำนวน 2 แผ่น 3. ชุดมืออาชีพราคา 12,900 บาท สิ่งที่จะได้รับคือ 1 โครงเหล็กคีออส 1 ชุด ขนาด 75 เซนติเมตร สูง 120 เซนติเมตร พร้อมป้ายไวนิลบริเวณด้านหน้า 2 ชิ้นทั้งบนและล่าง 2. ป้ายธงญี่ปุ่น 2 ด้าน ขนาด 50 x 130 เซนติเมตร จำนวน 1 ผืน 3. เนื้อโคขุนติดมันพร้อมขายจำนวน 1,000 ไม้ 4. สติกเกอร์ติดป้ายตั้งโต๊ะจำนวน 2 แผ่น สำหรับเรื่องการส่งมอบวัตถุดิบบริการจัดส่งให้ตัวแทน และลูกค้าแฟรนไชส์ทั่วประเทศ ผ่านบริษัทผู้ให้บริการขนส่งเอกชนรวดเร็วทันใจนำไปทำตลาดและเปิดร้านต่อเนื้อย่างได้ทันที โดยเนื้อย่างเสียบไม้จำหน่ายให้กับตัวแทนในราคาส่ง 6 บาทต่อไม้ ซึ่งตัวแทนสามารถนำไปกำหนดราคาขายปลีกให้กับลูกค้ารายย่อยของท่านเอง ได้ตามความเหมาะสม และในส่วนของลูกค้าแฟรนไชส์รายย่อยสามารถนำไปย่างขายได้ เริ่มต้น 10-15 บาทต่อไม้ ต่อเนื้อย่างการันตีหากผู้ลงทุนได้ทำเลย่านชุมชนหรือมีคนพลุกพล่าน เช่นตลาดนัดประจำในท้องถิ่น ถนนคนเดิน ย่านตัวเมือง ย่านธุรกิจ ย่านการศึกษา หรือแม้แต่งานอีเวนต์หรืองานวัดตามเทศกาล ยอดขายวันหนึ่งหรือคืนหนึ่งจะไม่ต่ำกว่า 500 ถึง 1,000 ไม้อย่างแน่นอน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 087-657-2451 และ 093-225-7911 Line ID ต่อ Beef Grill Facebook ต่อ Beef Grill 6. แฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก 24 Wash ธุรกิจทำเงิน 24 ชั่วโมงตอบโจทย์การลงทุนปี 2564 ธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก 24 Wash เป็นช่องทางธุรกิจที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าการเริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเอง 24 Wash มีการวางแผนธุรกิจและการตลาดมาให้เรียบร้อย ทางผู้ซื้อแฟรนไชส์ได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์การบริหารงาน และความช่วยเหลือบริหารจัดการด้านงานระบบ งานติดตั้ง งานบริการ รวมถึงงานการตลาดอย่างมีประสิทธิภาพจากเจ้าของแฟรนไชส์ บริษัท 24 Wash มีการดูแลอย่างต่อเนื่องตั้งแต่งานติดตั้งจนสามารถเปิดร้านได้ โดยทีม CRM ที่คอยดูแลต่อเนื่องไปตลอดอายุสัญญาแฟรนไชส์และในส่วนของการบริหารทาง 24 Wash มีช่องทางการแจ้งปัญหาเพื่อให้ผู้มาใช้บริการสะดวก สามารถแก้ไขประสานงานได้ทันท่วงที ทั้งนี้เพื่อให้ผู้มาใช้บริการประทับใจยิ่งขึ้น ในปี 2564 ทาง 24 Wash ได้ขยายสาขาเองและสาขาแฟรนไชส์ไปสู่ตลาดภูมิภาค อีกทั้งยังเพิ่มช่องทางการชำระเงินผ่านมือถือเพื่อเพิ่มความสะดวกสำหรับลูกค้าผู้มาใช้บริการ และในอนาคตจะมีการเช็คสถานะเครื่องซัก เครื่องอบผ่านมือถือค่อนข้างสะดวกและตอบโจทย์ยิ่งขึ้น สนใจแฟรนไชส์ 24 Wash สามารถสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลได้ที่โทร 0804492992 Line ID @24wash Facebook 24 Wash 7. แฟรนไชส์ทัดดาว 20 ชูจุดเด่นเสริมแกร่งให้ผู้ลงทุนเปิดร้านขายสินค้าทุกอย่าง 20 บาท ลงทุนวันนี้แถมระบบขายสินค้าฟรีทัดดาวซุปเปอร์สโตร์ผู้นำเข้าและจำหน่ายขายส่งสินค้าของใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกชนิดสำหรับร้านทุกอย่าง 20 บาท ราคาถูกมีประกันหลังการขาย พร้อมให้บริการเปิดร้านใหม่ แบบครบวงจรในราคาประหยัด ที่สำคัญวันนี้ทัดดาว 20 ได้มีระบบขายสินค้าให้ลูกค้าฟรี เพียงชำระค่าส่วนต่างค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แพ็กเกจการลงทุนมี 6 แพ็กเกจดังนี้ แพ็กเกจ S 3 ล็อกตลาดราคา 79,000 บาท ใช้พื้นที่ 12-15 ตารางเมตร แพ็กเกจ M 1 คูหา ราคา 129,000 บาท ใช้พื้นที่ 20-30 ตารางเมตร แพ็กเกจ M Plus 1 คูหาใหญ่ ราคา 169,000 บาท ใช้พื้นที่ 30-40 ตารางเมตร แพ็กเกจนี้เป็นแพ็กเกจยอดนิยม เนื่องจากมีสินค้าครอบคลุมในชีวิตประจำวัน แพ็กเกจ L 2 คูหา ราคา 259,000 บาท ใช้พื้นที่ 50-60 ตารางเมตร แพ็กเกจ L Plus 2 คูหาใหญ่ ราคา 329,000 บาท ใช้พื้นที่ 60-80 ตารางเมตร แพ็กเกจ XL 3 คูหา ราคา 699,000 บาท ใช้พื้นที่ 80-100 ตารางเมตร ซึ่งเป็นแพ็กเกจแบบขายปลีกและขายส่งได้ด้วย โดยราคาแพ็กเกจดังกล่าวรวมค่าสินค้าและอุปกรณ์ทุกอย่างแล้ว รวมถึงมีพนักงานผู้เชี่ยวชาญเดินทางไปจัดร้านให้เสร็จสมบูรณ์ ส่วนพื้นที่ต่างจังหวัดราคาแพ็กเกจดังกล่าว ยังไม่รวมค่าขนส่ง สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลจัดส่งฟรี 5 ข้อดีของการลงทุนกับแฟรนไชส์ทัดดาว 20 1. ได้แบรนด์เป็นของท่านเอง โดยทางทัดดาว 20 จะออกแบบรูปแบบร้านค้าและป้ายร้านค้าให้เป็นของท่านเอง โดยไม่ต้องใช้โลโก้ของทัดดาว 20 เลย 2. สินค้าสามารถคืนได้ โดยสินค้าที่ท่านขายไม่ได้สามารถขอคืนได้ และสินค้าที่เกิดการชำรุดก็สามารถคืนได้ 3. ไม่มีสัญญาผูกมัด ไม่มีค่าธรรมเนียม ท่านสามารถเลือกซื้อสินค้าจากซัพพลายเออร์ที่ไหนก็ได้ 4. มีบริการโฆษณาบน Facebook โดยทางทัดดาว 20 จะโปรโมทร้านค้าของท่านไปที่ผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงในละแวกนั้นผ่านหน้า Facebook 5. บริการปักหมุดบน Google โดยเราจะเพิ่มสถานที่ร้านค้าของท่านบน Google Map เพื่อให้ผู้คนสามารถเดินทางมาถึงร้านค้าได้ง่ายขึ้นผ่านระบบ GPS 5 สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับจากแฟรนไชส์ทัดดาว 20 คือ 1. สิทธิ์ในการซื้อสินค้าราคาถูกกว่าลูกค้าทั่วไป 2. คำแนะนำการดำเนินธุรกิจตลอดอายุแฟรนไชส์ 3. การรับคืนสินค้าที่ขายไม่ได้ 4. การรับคืนสินค้าที่ชำรุด 5. โปรโมชั่นพิเศษการบริการ เพราะทัดดาว 20 คือผู้ให้บริการสร้างแบรนด์เปิดร้านทุกอย่าง 20 บาท แบบไม่มีสัญญาผูกมัด และไม่มีเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากรายได้เพิ่มอีกอย่างแน่นอน ซึ่งแฟรนไชส์ทัดดาว 20 ทุกรูปแบบแฟรนไชส์จะมีการรวมงบประมาณของการลงทุนทุกค่าบริการแล้ว คือผู้ลงทุนสามารถจ่ายตามราคาแพ็กเกจและมีร้านค้าเป็นของตัวเองได้ทันที สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 092-687-8777 และ 086-398-9793 Facebook ทัดดาวซุปเปอร์ เว็บไซต์ www.thatdao.com 8. Little Egg Waffle แฟรนไชส์วาฟเฟิลฮ่องกงงบลงทุนเพียง 29,000 บาท การันตีความอร่อยและคุณภาพด้วยประสบการณ์กว่า 5 ปี Little Egg Waffle ฮ่องกงสูตรน้องไข่ การันตีความอร่อยและคุณภาพ ผู้ก่อตั้งและพัฒนาสูตรจบจากสถาบันเลอกอร์ดองเบลอซิดนีย์ออสเตรเลีย ประสบการณ์ในธุรกิจอาหารกว่า 5 ปี และด้วยความพิถีพิถันในการคัดเลือกวัตถุดิบส่วนผสมหลักจากไข่ไก่สด และแป้งนำเข้าจากญี่ปุ่น พร้อมการพัฒนาสูตรอย่างต่อเนื่องที่เป็นจุดสำคัญของความหอม กรอบนอกนุ่มในความอร่อยที่ลูกค้าบอกต่อกันปากต่อปาก Little Egg Waffle ฮ่องกงสูตรสำเร็จตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการมีธุรกิจส่วนตัว นอกจากจุดเด่นของขนมที่อร่อยดีต่อสุขภาพ เพราะไม่มีไขมันทรานส์ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย การวางระบบของแฟรนไชส์ก็ง่ายต่อผู้ร่วมลงทุน ทั้งสูตรแป้งที่ผสมง่ายได้มาตรฐาน รู้ต้นทุนที่แน่นอน กำไรดี สามารถคืนทุนได้ 1-2 เดือน มีคลิปวิดีโอสอนการผสมแป้งอย่างละเอียด สามารถดูซ้ำได้ตลอด ส่วนตัวแป้งก็สามารถเก็บได้นานถึง 6 เดือน ที่สำคัญยังได้รับการรับรองจากอย.และฮาลาล ที่จะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจถึงความปลอดภัยและสามารถทานได้ทุกๆวัน พิเศษแถมเมนูบัดดี้วัฟเฟิลไอศครีมในรูปแบบของ Little Egg 6 เมนู เพื่อเพิ่มยอดขายสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรับประทานวาฟเฟิลคู่กับไอศครีม เซตใหญ่น่ารับประทานราคามิตรภาพ เพิ่มยอดขายด้วย Take Away ได้ด้วย ตอนนี้นอกจากจะได้อร่อยฟินกับวาฟเฟิลทางร้านยังมีเมนูเครื่องดื่มชานมและนมสด นมปั่นที่ทำจากนมนำเข้าจากนิวซีแลนด์ ดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติและคุณภาพของนม สู่เมนูเครื่องดื่มที่หลากหลายเป็นที่นิยม ตอบโจทย์ลูกค้าทุกเพศทุกวัยในราคาจับต้องได้ เริ่มต้นเพียงแก้วละ 30 บาท ขนาด 22 ออนซ์ คุณภาพคับแก้วแพ็กเกจแฟรนไชส์มีให้เลือกถึง 3 แพ็กเกจดังนี้ 1. ชุด A แฟรนไชส์วาฟเฟิลฮ่องกง ราคาเพียง 29,000 บาท 2. ชุด B แฟรนไชส์ Tea and Milk ราคาเพียง 35,000 บาท แถมฟรีวัตถุดิบพร้อมขายสำหรับ 300 แก้ว 3. ชุด C แฟรนไชส์ Little Egg Waffle Tea and Milk ราคาเพียง 59,000 บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมเปิดร้าน ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่ลูกค้าเลือก พร้อมทีมงานคอยให้คำปรึกษาทุกขั้นตอน ไม่มีค่าแฟรนไชส์รายเดือน ไม่เก็บส่วนแบ่งจากยอดขาย แถมยังมีโปรโมชั่นส่งเสริมการขายให้แก่ลูกค้าแฟรนไชส์อีกด้วย สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 082-959-1111 และ 086-303-8480 Line ID @LittleEggThailand Facebook Little Egg Thailand 9. Charmer Beauty แฟรนไชส์ธุรกิจเสริมความงามและทรีทเมนต์ไม่ใช่แพทย์ ทางลัดสู่ความสำเร็จของคนอยากรวยด้วยธุรกิจความงาม ปัจจุบันผู้คนให้ความใส่ใจกับสุขภาพและความงามกันมากขึ้น ด้วยเหตุนี้เองทำให้ธุรกิจความงามมีมูลค่าการตลาด และการขยายตัวของร้านให้บริการความงามกันมากขึ้น และในภาวะที่การแข่งขันดุเดือดแบบนี้ หากใครที่กำลังคิดอยากเข้าสู่ธุรกิจความงาม อาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพคอยให้การสนับสนุน ดีกว่าลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง Charmer Beauty ธุรกิจเสริมความงามและทรีทเมนต์ไม่ใช้แพทย์ เป็นธุรกิจที่ต่อยอดมาจากคลินิกความงาม โดยมีวัตถุประสงค์ต้องการขยายการบริการให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อดูแลผิวหน้าทำทรีทเมนต์ได้อย่างครอบคลุม รวมไปถึงสนับสนุนให้ผู้ที่ต้องการมีร้านสถานความงามดูแลด้วยตัวเอง เข้าถึงได้มากขึ้นด้วยประสบการณ์กว่า 8 ปี บริหารสาขาถึง 5 สาขา การตลาดที่แข็งแรง รวมถึงความเชี่ยวชาญในธุรกิจความงาม วันนี้ Charmer Beauty พร้อมแล้วกับการขยายโอกาสให้ผู้ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของกิจการ สถานเสริมความงามและทรีทเมนต์ไม่ใช้แพทย์ โดย Charmer Beauty จัดอุปกรณ์ ความรู้ การบริหารจัดการแฟรนไชส์แบบมืออาชีพเสริมให้คุณประสบความสำเร็จ และเติบโตไปกับอาชีพนี้ สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับดังนี้ 1. ระบบการจัดการและบริหารร้าน 2. ดูแลแนะนำการขออนุญาตเปิดสถานความงาม 3. การตลาดออนไลน์และออฟไลน์ จัดให้มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ รวมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการขาย 4. ฝึกอบรมและสรรหาบุคลากร 5. ครีมและเวชภัณฑ์ที่มีมาตรฐานผ่านอย. 6. เครื่องมือและอุปกรณ์ 7. ให้มีหลักสูตรการอบรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มพูนทักษะตลอดอายุสัญญา 8. จัดให้มีการตรวจเยี่ยม ตรวจสอบ ประเมินผล ตลอดจนให้คำแนะนำในการดำเนินการ ธุรกิจแก่แฟรนไชส์ซีเป็นระยะระยะ 9. จัดหาและพัฒนาเทคโนโลยีและนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้อย่างต่อเนื่อง 10. สำรวจตลาดในการเลือกทำเล คุณสมบัติของผู้ที่สนใจร่วมลงทุน 1. มีความมั่นใจในตัวเองและมีความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ 2. มีเงินลงทุนและเงินหมุนเวียนเพียงพอ 3. ซื่อสัตย์ต่อลูกค้ามีใจรักงานบริการ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อบริษัท บีสลิมเซ็นเตอร์จำกัด เว็บไซต์ www.charmerdelivery.com Facebook Charmer Beauty Center 10 นาโนเฮิร์บ สมุนไพรสำหรับการล้างสีสักโดยเฉพาะ โอกาสสร้างอาชีพรายได้ดี แม้ไม่มีประสบการณ์หรือเป็นช่างสักคิ้วมาก่อน นาโนเฮิร์บสมุนไพรที่ถูกคิดค้นโดยคนไทย เป็นสมุนไพรสำหรับการล้างสีสักโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะสักมานานแค่ไหน สมุนไพรนาโนเฮิร์บจะเข้าไปดึงสี ล้างสีละลายสีที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังให้ออกมาทันที โดยนาโนเฮิร์บสูตรใหม่ได้พัฒนาและต่อยอดโดยอาจารย์สิริพงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการลบสีสักมากว่า 29 ปี ตั้งใจอยากให้ผู้ที่ต้องการทำอาชีพช่างลบคิ้ว ได้นำไปสร้างอาชีพโดยง่าย แม้ไม่มีประสบการณ์หรือเป็นช่างสักคิ้วมาก่อนเลย ด้วยเทคนิคพิเศษที่อาจารย์สิริพงษ์ได้คิดค้นมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการลบรอยสัก ไม่ว่าจะเป็นสักคิ้ว สักอายไลเนอร์ ก็สามารถลบออกได้โดยง่าย ไม่เป็นแผลลึกทำให้ลูกค้าชื่นชอบ ช่างก็ได้ feedback ที่ดีจากลูกค้า จนเกิดเป็นกระแสแนะนำปากต่อปาก สำหรับผู้ที่สนใจอยากทำเป็นอาชีพหลักหรือต้องการนำไปเสริม ไม่ว่าจะเป็นช่างสักคิ้วมาก่อนหรือไม่ใช่ ก็สามารถเรียนรู้ช่างลบคิ้วได้ โดยการเรียนรู้เทคนิคขั้นสูงการใช้น้ำยา และเทคนิคการปล่อยเข็ม ที่จะไม่ทำให้เป็นแผลลึก เป็นแผลเป็น หรือแผลน่ากลัว คอร์สเรียนลบคิ้วขั้นสูงราคา 13,900 บาท โปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง 8,900 บาท ซึ่งก็จะได้รับน้ำยานาโนเฮิร์บขนาด 15 ml จำนวน 1 ขวด และเรียนแบบเจาะลึกจับมือทำได้ลงเคสจริง เป็นเวลา 2 วันเต็ม จบแล้วได้รับใบประกาศ ถ่ายทำคลิปวิดีโอลงทำเนียบช่างลบ พร้อมการแนะนำผู้ที่สนใจใช้บริการในเขตใกล้เคียงให้กับนักเรียนอีกด้วย และสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นตัวแทน ให้สิทธิ์จังหวัดละ 1 ตัวแทนเท่านั้น ในส่วนต่างประเทศให้ประเทศละ 1 คน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 0819273174 Line ID 0819273174 Facebook บ้านสิริพงษ์สมุนไพรสอนขีดเรียนลบคิ้ว SME สร้างอาชีพทีวีรายการดีๆ ที่จะทำให้คุณสามารถตั้งต้นอาชีพต่อยอดธุรกิจได้อย่างยั่งยืน อัปเดตข่าวสารอาชีพทุกวันผ่านเว็บไซต์ www.สร้างอาชีพ.com อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกโอกาสดีๆ ในการเริ่มต้นสร้างอาชีพของคุณนะคะ